สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ โอ้ย มาบ่ทันส่งอีหล่าเลย อ้าว มาไม่ทันส่งเลย เฮ้ย อย่างน้อยก็มานะครับ
เขาอยากได้แบบนี้ เดินทางปลอดภัยจ้า พ้อกันมื้ออื่นเด้อ พ้อกันมื้ออื่นจ้า ชุดกบแม่หน่อยอยู่ไส
อยู่ในรถ เอาบ่ล่ะ
อยู่ไส ไกลบ่ รถอยู่ไกล
รถจอดอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอาให้
เดินทางปลอดภัยจ้าพ่อ พ้อกันมื้ออื่นนะจ้าเด้อ
เอามาหาถือให้พ่อกันเนี่ย สิไปเอาชุดกบ ถือให้พ่อกันเนี่ย สิไปเอาชุดกบ
อาการคือบ่คือเก่า
เอาถือให้เนี่ย เจ้าเต้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
สองมืออยู่ สองมืออยู่ เดี๋ยวหาเอาชุดกบก่อน
เปิดไฟนะครับ ขอความสว่าง
เปิดไฟค่ะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟนะคะ
หาชุดกบก่อน หาชุดกบก่อน
กบอยู่ไส
พ่อบี้
ในรถ ในรถนี่ รถอยู่นี่แหละนี่ เนี่ยรถพ่อบี้อยู่นี่นี่
เอามาเหรอ เอามาเหรอ
เอา เซาหยอกแล้ว สิคืนแม่หน่อยมาดิ คืนองคาพยพ เออ ไม่ได้ขวัญเอ้ย เออ เอาบัดนี้ ให้แม่หน่อย ให้แม่หน่อยใส่บัดนี้ อ๋อ อ๋อ
พ่อบี้ยังไม่ได้กินเลย
เว้ย
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
ใส่เบิ่งคือกบ เดี๋ยวจะให้บักโดงับมาดอกกบตัวนี้
เอาไปเดี๋ยวไปงานสิ
พ่อบี้
ว่า
มันมีถ่านบ่
ถ่านหยัง
ไอ้เสียบ
พาวเวอร์แบงค์นี่เด้ของพ่อบี้ เอานี่นี่
มันต้องใส่ถ่าน
เจ้าไปหยัง
เอาไปเล่น
โอ้ย เอาไปเล่นไม่ได้ อันนี้ยังใช้อยู่
ไปแล้วค่ะ
ครับ เดินทางปลอดภัย เอาแม่ฮักมาไปนั่นเหรอ แม่ฮักแม่
ตั้งแต่พ้อกันมื้ออื่นนะ
แม่ฮักบุรีรัมย์ขึ้นรถเลย
เอาเข้าไปน้ำเจีย
เอาไม่ไปเหรอ ครึ่งพรุ่งนี้เครื่องใน เอาใส่กบ เอาใส่แม่ ใส่หัวมันแม่
ใส่ขี้ไปเลยเหรอ
เออ
โอเคเนาะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใส่แม่หัวกบแม่
แซ่บแซ่บ บัว
บัว ขับรถดีพระเอก พ้อกันมื้ออื่น
สวัสดี
ครับ
พ่อเอกสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปอีกบ่มื้อน่ะ บ่ไกล
ไกลอยู่นี่
เอ๊ะ จารย์เต้ยแหม
อากาศ
พ้อกันเด้อมื้ออื่นเด้อ เป็นหยังบ่ไป ให้พี่เต้ยพาไป ทำไมไม่ไปล่ะ โอ้ ไปแล้วครับ ทีมงานรถตู้
โอ้ ออกได้แล้ว
เดินทางแล้วครับ รถตู้คันนี้ไปแล้วยังบ่พอเลยครับ รถตู้คันนี้ก็สิตามไปครับ นี่ครับ จ้า เอาสิทิ้งเมียบ่ สิทิ้งเมียบ่ เออ เอาไว้ก็เอาไว้กันนะ
ระวังหูแดงเด้อพ่อ ครับ
เอาพ้อกันมื้ออื่น
โชคดีหลาย รถมันจอดตัดไม่เพิ่นออกพอดี
เอาพ้อกันมื้ออื่นเด้อ
ครับผม
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว ทีมงานรถตู้ จังไหนนี่
แม่อยู่หน้าฮ้านอยู่
เด้ เจ้าของก็สิไปหน้าฮ้านนั่นตั๊ว มาหา ไปกับเพิ่นแม่ ไปกับเพิ่นแม่ เร็วๆ พาไปเต้นหน้าฮ้าน พุ้นน่ะ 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 เออ
ถ่ายรถอ้าย ถ่ายรถไปพ่อไปเจ้าถ่าย
อีหล่ากลับแล้วครับ มื้ออื่นพ้อกันครับ อยู่เขื่องในครับพี่น้องครับ FC ทางอุบลเตรียมตัวรอได้เลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ กลุ่มปิดครับ มาอีกแล้ว ลิเกปะทะหมอลำนะครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อ ทุกแฟนคลับ ทุกบ้านฮักครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าเบิ่งกลุ่มปิดครับ กลุ่มปิดตั๋ว มาหากลุ่มปิด เปิดวันที่เท่าไหร่นะ
สวัสดีครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบนี้ครับ วันที่ 15 16 17 นะครับ มาเหมา 3 วัน 345 บาทนะครับ แบบรายวัน 1 วัน 129 บาทครับ พบกับศิลปินรับเชิญนะครับ พี่แมนมณีวรรณกับนุ่นดำดงนะครับ ทักเข้าไปได้เลยครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ
ครับ นี่แหละครับ ฝากถึงแฟนคลับ FC ตั๋ว พวกเราก็ยังเป็นกำลังหลัก เป็นฐานแฟนคลับหลัก หรือเป็น FC หลัก หรือว่าง่ายๆ หัวใจหนึ่งเดียว หัวใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หัวใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องมาเบิ่งมหาสิขอเบอร์ผู้สาว เอ้ย บ่กล้า บ่กล้า
อยู่ในคลิป
เอ้ย ไปจกข้าว ไปจกข้าว กินข้าวตั๋วเฮาบัดนี้ โอ้ย หน้างานพี่น้องเอ้ย สะออนเจ้าภาพอีหลี จ้างหมอลำมาให้พี่น้องทางโพนครกนะครับ ทางอำเภอท่าตูมเบิ่งฟรีแหม คนหลายพร้อม ใจบุญพร้อม ให้โรงทานก๋วยเตี๋ยวให้กินเบิดคืน 300 ถ้วย บ่อยากเชื่อว่าเพิ่นสิใจดีขนาดนี้ ย่างให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกให้ดิ เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า เพราะว่าลิขสิทธิ์อ้ายคำมอดวิ่งว่าวแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ